ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ๊อบรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีพี่ยังเพจเพจบ๊อบรถไถงานครับผม อาสำหรับคลิปนี้อยู่กับเจ้า มาโนชญ์ การช่างนะ นี่สองพันยี่สิบสาม โอ้โห เลททั้งคัน ดันสวนไล่เขาล่มครับ นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ จับไหมจ๊ะ โอ้รอแต่ว่า รอรอรอร อย่างเวียนออกก่อนหน่อยฮะรถเพิ่นมาเพิ่นจะกับพื้น้ำใส่ น้ำแบบลึกนะครับนี่ ลงบูลงมานี่เกือบหอนหัวเข่า นี่ไปแล้วครับ อ่ะรอชมเดี๋ยวมันก็อวยมา นี่ มาแล้วหล่อๆเลยครับ เออมองนี่สูงที่ยางได้ดีเนี่ยเว้ย นี่ดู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 มัมเป็นมัมอยู่ป่ะลูกพี่ มัมเป็นมัมคือเก่าละแล้วว่า หล่อมาก นี่ครับโอ้โห มา มาสู้กัน มาสู้กัน นี่ มาสู้กันหน่อย ดัน โอ้น้ำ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 ท่วมแล้วท่วมแล้ว นี่ นี่ เห็นไหนแล้วครับ ดูระบบปากซะก่อนดู นี่เป็นไงครับ ลอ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  เจอรถหล่อขอโทษนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ถามสเปคเพื่อนผมกับโตจุดลงมาหน้าผมญาติมันแล้วควันนะนะมันยังอยู่สามปากสี่ปากไหม ผมก็ตวนจุดลงมาเลย ผมก็เลยไม่จักสเปคขอโทษขออภัยด้วยนะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย อ้าว มัมมาครับ มัมเป็นมัมมัมเป็นมัม อ่านิ่มดีครับ แบบนี้ก็เอาใจเจ้าของนาไปเต็มๆ ไปนิ่มดีไปนิ่มดี น้ำไหลอีหลีนั่นล่ะ น้ำเพียงเอวนะ มัมขี้เดือขี้เดือดไปเลยครับ อ้าว อวยหัวจักร แล้วก็ มัมอีนั่งมากครับ นี่ ลูกพี่แล้วไว้โย่ใส่อีกนี่ที่แล้วว่าท่าน นิ่มๆซ้ำนี่แหละพอดีผู้ไทยกับบ่เมื่อยหลายครับแต่ไปไว้กูนี่ว้าวเร็วนี่เล่นลิ้นจนรั่วบ่ได้ข่อย เออขับนิ่มดีเว้ย นิ่มๆนิ่มๆคล่อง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  นี่ สุดยอดสุดยอดพี่สุดยอด เราว่ากัน บ่าวอุบลมานี่มันต้องจัดซอสเด็ดให้เด้ว่าดัน แต่ว่าข่อยย่างบ่ได้เด้อพี่ขอโทษหลายๆ มันเลิกอีหลีครับ ถ้าเตือนกว่านี้ข่อยสิ ไปดีอยู่นะ เดี๋ยวได้เฮ็ดรูปภาพหล่อๆให้ ใส่ซื้อทีมงานให้เท่ๆครับ ข่อยขอโทษน้ำอีหลีอยู่ข่อยย่างบ่ได้ก็นั่นข่อยทายมวนกูนี่ได้ ข่อยสิเว้าสู่ฟังประเภทว่าแล่นแข่งรถนี่ มันต้องข่อยนะ แต่ว่านี่ข่อยแล่นบ่ได้มันสิจูหำแล้วได้เย็นน้ำนี่แม่ อ่าแต่ว่าก็รออยู่รออยู่ครับ ถ่ายมุมนี่ก็รอคือกันล่ะ ในลงมาถ่ายในน้ำมันย้อนแสงโอ้โหน้ำมากับเพื่อเข้าปาก มัมกับกับกับ นี่ รออีหลีนะ โอ้ยลวดลายก็สวยงามครับ โดนใจวัยรุ่น มาโนด โอ้นิ่มดีครับผู้ขับก็ได้ ถือใจไม่ไงคักแล้วแล้วว่า นิ่มๆคล่องๆ อ้าวโวยหัวจักมายืนหนึ่งรอบ โอ้งามคักรถกันนี่ สติกเกอร์ก็เด่นอีหลีได้ ออกกึบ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  เดี๋ยวค่อยท้ายหัวไปก็ได้ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเดี๋ยวเฝ้าหายใจเด้อ โอเครอแล้วรอแล้ว มามามามีนั่งมาอีก เอาเอามุมนี่บ้านนี่มุมนี่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม มุมนี่ก็รอกัน นาน ได้การได้การ พี่การก็อยู่บ้านน้ำอ้อมบ้านน้ำอ้อมบ้านน้ำอ้อมน้อยน้ำอ้อมใหญ่นี่ละ เรียบร้อย คอยบอกแล้วถ้าคอยข้า ถ้าคอยข้าถามสเปกว่าหันนี่คอยทายบ่ทันจังว่า เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ